ถ้าเราหมั่นที่จะดูลมหายใจของเราบ่อยๆ
อ่าฮะ
ตลอดเวลาในช่วงชีวิตของเราแบบนี้สามารถเทียบได้ในในในแง่ของเรื่องของการได้บุญในถ้าเทียบเท่ากับการไปนั่งปฏิบัติธรรมที่วัดหรือไม่คะพระอาจารย์
โอ้มันสุดยอดของกองกุศลแล้วนะ
โอ้
เพราะมันทำให้ได้วิมุตติแล้วโยมจะรู้ลมหายใจที่ไหนมันก็รู้ลมได้มันเป็นเรื่องในตัวเราไม่ได้เกี่ยวกับสถานที่ภายนอกเลย ที่ทำงานก็ได้ที่วัดก็ได้ที่บ้านก็ได้ในห้องส้วมก็ได้ นะได้หมดเลย จิตผู้รู้นั่งรู้รู้ลมหายใจอยู่มันจะอยู่ที่ไหนก็ได้ นะ ซึ่งเพราะความตายของเรามันเกิดได้ตลอดเวลาเราต้องฝึกอยู่ตลอดเวลาและทุกอิริยาบถ นะ นั้นเราก็จะเห็นว่าที่พระเจ้าบอกว่า นะกายคตาสติอันชนเราใดหลงลืมอมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นหลงลืมเห็นไหมมันจะ ชัดเลยพระเจ้าจึงเน้นอยู่กับกายนะเอาจิตอยู่กับกายเข้าไว้ อย่างนี้ ถ้าบริโภคกายก็ชื่อว่าบริโภคอมตะเห็นไหม มันจะโยงกันมาถึงตรงนี้ นั้นเราจะ รู้ลมที่ไหนก็ได้และการรู้ลมหายใจนั้นเป็นกุศล อย่างยิ่งกุศลสูงสุดดีที่สุดแล้ว นะ เราให้คนป่วยก็จะตายรู้ลมบอกว่าบางคนบอกโอ้ยไปนึกถึงบุญสิเยอะๆไปซะทำบุญโน่น ไม่รู้ว่าจิตรู้ลมน่ะคือกองกุศลที่แท้จริง เนี่ยไปดูพระสูตรนี้ ภิกษุทั้งหลาย ผู้ที่กล่าวอยู่ว่าสติปัฏฐานทั้งสี่คือกุศลาสีนั่นแหละคือผู้ที่กล่าวอยู่โดยถูกต้องกุศลาสีทั้งกองนี้ได้แก่สติปัฏฐานทั้งสี่สี่อย่างไรเล่าเห็นกายในกายก็ย้อนไปนั่งรู้ลม เพราะพุทธเจ้าอธิบายสติปัฏฐานสี่ด้วยอานาปานสติ มันคือกองกุศลแล้วโยมจะไปวิ่งหากองกุศลที่แท้จริงที่ถูกต้องตรงไหน นี่คือมุมมองที่เรามองไม่ออกว่าการที่เอาจิตรู้ลมเนี่ยคือกองกุศล